ที่ป๊าป๊าบอกมีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ด้วย เรื่องหัวใช่ไหมป๊าป๊าไปดูค่ะ ป๊าป๊าโอเคพาป๊าป๊าไปดูสนามเด็กเล่นตรงนี้สิ
ไปที่ไม่เดิน
ดูดิ เมื่อเช้าหนูหนูเดินมาตรงนี้กับอาม่า มาหนูเจอเด็กเล่นเยอะแยะเลย
โอ้
รอ
ใช่
ใช่
มีเด็กมาเล่นตอนเช้าด้วยเหรอคะ
ใช่
นี่คือใครส่งสติ๊กเกอร์
พลอย
ฮะ
ส่งพลอยส่งในกลุ่ม
เนี่ยสนามเด็กเล่น
ทวิต
แต่น้อยบางทีดูไม่มา
ตอนนี้เราเดินมาถึงอะไรคะระวังเดินดีๆนะคะ
ระวังนะ
โอเครีบเดินไปฝั่งนี้เดี๋ยวเรามีสะดุด ตรงนี้ไม่ใช่น้ำ
ระวัง
เนี่ยเป็นน้
โบน้ำ
โอ้สระว่ายน้ำ
ที่สระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลเลย
ตอนตอนแรกตอนแรกป๊าป๊ารู้ปะ
โอ้เขามีบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
แต่
ไหน เขามาถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
มาทำอะไรลูก
ำตอนนี้
เออ
วันนี้เราจะมาตามเราจะมา รี เอ้ยเราจะมาสำรวจนะครับ
สำรวจตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
แล้วไม่กลัว
นี่นี่ถ้ามืดๆไม่รู้เดินตกบ่อไปเอ้ยเดินตกสระน้ำไปทำไง
ใช่เกือบแล้วครับเมื่อกี้เกือบแล้วครับ
เกือบแจ็คพอตเลย
ใช่แล้วเกือบตกไม่ได้
ดีนะที่เรารู้ใช่ไหมเพราะเราเคยมาเราก็รู้ว่าตรงนี้เป็นสระ
นี่ไงคิดขับ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิด เฮ้ย
ตกใจ
คืออะไรเนี่ย
ใบไม้ลูกใบไม้แห้งใบไม้แห้ง้
โอ
นี่ไงกินข้าว
ตกใจเลยนะครับ เริ่มมีสิ่งแปลกประหลาดน่ากลัว อยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ตรงนี้คิดค่ะแต่ว่าเขายังไม่เปิดใช่ไหมคะ
อันนี้คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งของโรงแรม จะเป็นอีกด้านหนึ่งเดี๋ยว
อ่าหนูเดินช้าๆหน่อยสิ
เดี๋ยวเรา จะ
โอ้
ไปโผล่ในส่วนของโรงแรม
ค่ะ เป็นอะไรนะคะ
เป็นบ้านพัก
ใช่
โอ้โหตอนนี้เรามาทางไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ ทางลัดนะครับที่จะพาเราขึ้นไป
อย่าเดินเร็วมาก
สู่โรงแรม
โอ้โหมันชันมากเลยนะครับ
ใช่นะครับ
โอ้มันเดินต้องเดินขึ้นไปเหมือนขึ้นภูเขา
คือรถรถ
เสียงนะเมื่อกี้
เลย
เสียงนกลูก
คือ รถใครที่เร่งความเร็วไม่ได้ห้ามขึ้นตรงนี้นะครับ
เนี่ยสนามเด็กเล่นเนี่ยดูดิ
ตอน อาจจะตกได้นะครับขนาดคนยังจะตกเลยนะครับ
อ๋อเขาย้ายเครื่องเล่นมาไว้ตรงนี้
ผู้ใหญ่ก็จะตกนะครับไม่ใช่เด็กอย่างเดียว
อยากลองเล่นอยาก ตอนเช้าป๊าป๊าพาหนูมาเล่นได้ไหม
ตอนนี้คือคนอื่น อาจจะคิดว่าคนอื่นหายไปไหนนะครับไม่ใช่ว่าเรามาสี่คนเรามาหลายคน
ต้องดูก่อน
แต่ว่า
กลับบ้าน
เขาไปเล่นในโรงแรมจะมีเครื่องเล่นอยู่
กลับบ้านแล้วก็ไป
เครื่องเล่นสำหรับ
อ่า
นอนต่อ
ผู้ใหญ่มีปาเป้ามีโยนอะไรแบบนี้ครับ
เหรอคะ
เขาเล่นกันอยู่
นั้นจะบ้านไป
เหนื่อยไหม
ซึ่งตอนนี้เราจะเข้าทางนี้นะครับ ซึ่งดูอันตรายนิด
อ๋อนี่เราก็
โหที่เดิม
มาที่เดิมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่โอ้โหเป็นทางลัด ทางลัดจริงด้วย
ไปด้าน นี้ดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มี อีก อีกคนนึงนะครับที่กำลังเดินสำรวจเหมือนเรา
ช้าตรงนั้นดีกว่า
และเรานะครับก็จะ
อ่าบากิต้องเอาเอาแฟลชมาให้หมาม้าดีกว่า
ถ่ายรูปชิงช้าตรงนั้นเร็วแม่
อ่ะพระมามา
เดี๋ยวหมาม้าถือไว้ดีกว่า
ได้ โอเค นะครับ
เขาถึงให้
เราจะลองขึ้นไปดูบนนู้นกันนะครับว่าจะมีอะไร
แต่ไม่ต้องไอ้นี่มากก็ได้หรอก
หรือ ซึ่งทางขึ้นมันจะอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ
เออประมาณเนี้ยก็พอ
ขึ้นได้อะครับลูก
ขึ้นได้
ได้ครับ
มันอันตรายหรือเปล่า
ไม่จะมี
ชันจังเลย
ไม่ จะมีทางขึ้นให้เราเป็นขั้นบันไดครับ โอเค
นี่ถ่ายรายการเลยนะ มีคนถือแฟลชมีคนถือแฟลช นานี้ไปยืนกับเฮียสิไปเดิน
แล้วนานี้นานี้มา
เรา
กับเฮีย
รีวิวด้วยสิ
ต้องการความ
ตอนนี้เรา
อ่ะไปยืน
สว่างนะครับ
อยู่ไหน
กับเฮีย
เพราะว่า
เราจะขึ้นยังไง
เราเดินดีๆนะ
นี่นะครับทางขึ้นจะอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ นานี้กำลังจะไปไหนครับ
ไปชิงช้านะครับ
ตึง ตึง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 
โหชิงช้าสูงมาก
โอ้ตายยังจะเดินไม่ไหว ไป ไปไหนครับโอ้
เราจะลองโยกชิงช้า
ต้องเบาๆนะ ต้องดูเบาค่ะ
ค่อยๆนะครับ พุ่งลงมานะครับ ไม่ทันตั้งตัวเลย
ใช่ครับเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ใครมาโรงแรมนี้อาจจะต้องระวัง
เฮ้ยมีชิงช้าตรงนั้น
โอ้
เฮ้ยมีตรงนั้นด้วย
อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับโดนหลอกไปเลย
ไปอีกระวังนะคะ
น้องนานี้ค่อยๆเดินนะครับ
ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
ไม่กิ้งนะครับ
อ่ะ
แล้วนะครับเรา
ค่อยๆนะ
ตรงโน้นอะไรครับ
ตอนนี้นะครับเขาได้
ค่อยๆครับ
โอ้ ดูสิครับ
มันมีตัวอะไรหรือเปล่าคะไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
ไม่เล่นน้องนะ
ใช่ครับ
อ่ะเล่นกันก่อนก็ได้ครับ มันเล่นยังไงครับ
มันต้องเอาคนที่หนักกว่ามันจะลงแต่คน
มันต้องนั่ง
อ่ะ
ที่เบามัน
อ่ะลองลองชั่งน้ำหนัก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพ่อต้องช่วยนะคุณพ่อ อ่ะ อ่ะน้องมากี่ขึ้น
แล้วหนูจะหนัก
อ่ะ
จับไว้นั้นบากิไม่ทิ้งตัวนะครับ ต้องค่อยๆน้องรอยแสดงว่าเฮียบากิหนักบากิไม่เอาเล่นเบา
โอ้ยน้องลอยเลย อ่ะ เอาเบาๆเบาๆค่ะเบาๆ ไม่ต้องกลัวเกาะเอาไว้ก็ไม่ต้องกลัวค่ะไม่หล่นเพราะหนูนั่งตรงแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าเขาดูให้
ๆไม้ดันไว้ อ่ะ
อ่
ค่อย
ค่อยๆ
า
<laughs> เราจะมาแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าน้องนานี่อยากเล่นนั่นเองนะครับ
อ่ะลงมาแล้วนะคะ ระวังนะคะมันสไลด์ลงไปได้นะคะนันนี้
ค่อยๆเดินนะครับ
ใช่ครับอาจ
นันนี้เดินดี
อาจจะเกิดดินสไลด์ก็ได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะปลอดภัยมาก เราต้องไปแถวแถวถนน
ๆอ่
พอยังครับ
ตรงนั้น
า
ปิดการรายงานเพียงเท่านี้ เสียงอะไรครับ
อย่าพึ่งครับเดี๋ยวเรา
จบแล้ว
ใน
จะ
ในนี้ได้ยินเสียงไหมครับ
ลองไปด้าน
ถามเพื่อนๆที่ได้ยินเสียง
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไร
เสียงจิ้งหรีดใช่ไหมจิ้งหรีดหรือจักรจั่น
ได้ยินปะอ่ะเราลองเงียบสิ ถามเพื่อนๆจะได้ยินปะ
เพื่อนๆได้ยินไหมครับอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เอาแบบนี้ครับลงไปต่อกันเลยไปต่ออีก
อ้าว เดี๋ยวดูแลน้องด้วยสิคะ
เออ
คุณ
อ่า
ไปจับมือด้วยครับไปจับมือน้องด้วยครับดูแลน้องด้วยครับ
พี่คุณพี่ พี่บากิไปดูแลน้องด้วย
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดินไม่งั้นกล้องตามไม่ทันนะคะ
มันเป็นเนินนะครับ
ค่อยๆเดินครับ
นี่นะครับจะมีทางขึ้นให้เรา
ทางขึ้นไปไหนครับทำไมเดินกันเร็วจังครับ
ต้องเดินช้าๆหน่อยสิคะ
เราไปดูตรงนี้กันนะยังยังไม่ได้ดูตรงนี้กัน
ตอนนี้
ตรงนี้ขึ้นไปไหนอะ
เลย
ไปไหนครับ
คะ
อาจจะขึ้นไปเขาอาจจะให้เราขึ้นไปดูดาวหรือ
เราต้องไปวนสระว่ายน้ำปะ
ใช่อันนี้เขาขึ้นไปตรงที่เราไปถ่ายผีเสื้อเมื่อกี้ครับไปแล้วครับ
เปล่า
ตรงนั้น ดูท่าทางแล้ว น่ากลัว
เอาแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ
เฮ้ยตรงนี้สวย
เราเราค่อยๆเดินกันครับนานนี้เดินช้าๆ
เรา นั่นไง
ก็จะจบการสำรวจแล้วสิคะเนี่ย
ใช่
สำหรับวันนี้
ชายใกล้จะจบแล้ว
เราไปไหนมาบ้าง
ข้าง ข้างหน้าก็จะมีอีกสองคนนะครับ ที่เขามาสำรวจเหมือนเราเลยเขาไฟฉายมาด้วยแต่เรารีบ
เราไม่ได้เอามาใช่ไหม
ใช่
เรามีไหมไฟฉายอะคะ
ที่จริง เรามีนะครับอยู่บนรถแต่เรารีบ
อยู่บนรถ
แต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรา ไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเขาจะรอเราอยู่ที่ลิฟต์ลิฟต์หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราต้องลุ้นกัน เพื่อนๆว่าคนอื่นจะรอเราอยู่ที่ลิฟต์ไหม
น่าจะไม่รอแล้วนะคะเขาคงแบบ ต้องขึ้นไป อาบน้ำพักผ่อนแล้ว
อาบน้ำพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เราทำอะไรครับต้องถึงเวลากลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้จะเป็น
อ่ะมายืนปิดรายการตรงนี้กันก่อนไหมคะหลังป้าย
อ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าให้เพื่อนๆดูข้างในก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อะ อ่ะ ไม่ต้อง
ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่า
สว่างไปสว่างไป สว่างไป
ว่า ว่าอะไรนะครับว่าเครื่องเล่นจะมีอะไร นะครับแต่ถ้าเกิดใครขอแนะนำถ้าเกิดใครมาเดินตอนกลางคืนต้องเอาไฟฉายมา
แต่จริงๆก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับป้าว่าเพราะเขาก็มีไฟตลอดทางใช่ไหม
ใช่ครับแต่บางที่เขาก็ปิดมืดนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวช้าๆหน่อยเดี๋ยวช้าๆหน่อย
เราจะถึง
ไปเราถึงที่แล้วเราต้องอะไรใส่แมส
อ่ะใส่แมสก่อนนะคะ
นานี้ครับใส่แมสด้วยค่ะ
อ่ะยืนเฉยๆกันค่ะอ่ะมาสวัสดีเพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ
เดี๋ยวไม่เราไปสวัสดีข้างในเลย เราจะไปเราจะได้ทำเวลาบายบายเลยนี่นะครับก็คือเครื่องเล่นนะครับ นี่
ไม่ไงคนอื่นเขาเล่นอยู่ลงไม่ได้อะเอาไปตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงหน้าลิฟต์ก็ได้
เข้ามาดูเครื่องเล่นก่อน เนี่ยครับเป็นเครื่อง เครื่องเล่น เราจะไปอยู่ที่หน้าลิฟต์นะครับ
ตรงนี้ก็ได้หน้าตรงนี้
ไปดูตรงนู้นไหมชั้นสองดูสิครับมีอะไร
โอเคครับตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นสองแล้วนะครับซึ่งเราจะผ่านสวนสัตว์ผมตั้งชื่อมาว่าสวนสัตว์ เพราะตอนเช้าผมขึ้นไปมีทั้งลมมีผีเสื้อมีนก มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ดูครับ น่าตื่นเต้นไหมครับเพื่อน
ไหนคะ อ๋อ
โอเค ใครใครที่มาจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะมีลิฟต์
อ๋ออ๋ออันนี้เขาให้ขึ้นเหรอคะโอ้บันไดใช่ไหม
แต่ตอนเช้าแนะนำว่าจะเย็นมากๆเลยนะครับ
อากาศเย็นเหรอคะ
ถ้าเกิด
ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ยิ่งขึ้นมาถึงยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆมันยิ่งเย็นนะครับ มันยิ่งลมแรง
เดินดีๆนะคะ
บางทีลมแรงจนผมไม่กล้า
ป๊าป๊าเจอช้าง
จริงเหรอ
ช้าง
ใช่แล้ว ช้าง ช้าง ช้างคริสต์มาสนะครับ
เราเดิน ขึ้นมาถึงแล้วอ๋อ
นี่คือทางเข้าของโรงแรม นี่คือทางเข้าของโรงแรมนะครับ
นี่ ที่เวลาเรามาใช่ไหมคะ
ใช่เราก็จะเจอกับ
อ่ะเรามาเจอต้นอ่ะเรามาจบตรงต้นคริสต์มาสแล้วกันโอเคไหมคะ
โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บา
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย
ยเราไว้เจอกัน โอเคค่ะ